ครับสิ
อืม <laughs> โทรมาได้จังหวะด้วย
ไปงานคอมมาร์ตปะจะไปซื้อของ
ไปดิ ไปดิ ไปทำอะไรวะ ซื้อคอมเหรอ
ดูพิตตี้แฮ่
<laughs> ไอ้บ้าไปดูอะไรไปซื้อคอมดิ เออเออจัดไปจัดไปบูธแอดไวใช่บูธแอดไวไปที่แจ่มมากเลยโอเคแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอแฟนก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ขอให้ได้ขอให้ได้อยากไปมากเลยอยากไปดูพิตตี้ เขาว่าแบบบูธแอดไวนี่แบบพิตตี้แบบเบิ่มเบิ่มอ่ะ
ดีดนิ้วเดียวรู้เรื่องโอเคทีเนี้ย
เออเออแค่นี้แหละ
เต็ง
ว่าไง
ไปคอมมาดได้ปะ
ไปกับใครอ่ะ
เดี๋ยวเพื่อน
เพื่อนชื่ออะไร
เพื่อนไง เพื่อนชื่อปอ
ไปทำอะไร
ไปซื้อคอม
เธอคอมเต็มบ้านเลยนะเธอยังจะไปอีกเหรอ
ไปซื้อก็ได้ไปดูเป็นเพื่อนมันแป๊บเดียว ได้ปะ
แล้วแต่อยากไปก็ไป
โอเคนะ ไปแล้ว
ไปแล้วไม่ต้องกลับมานะต้องกลับมานะ
หืม ฮัลโหลได้ปะเนี่ยสรุป
ไปไม่ได้แล้วว่า
เอ้ากูจะไปอ่ะจะไป จะไปดูพิตตี้
อืม ไม่เป็นไร มึงรู้ไหมเนี่ย Advice เขามี ไอ ที Expo ช็อปออนไลน์ เออ ราคาเดียวไงเขามาเลย
เอ้าซื้อได้ก็ไม่บอกเออเดี๋ยวขอเข้าไปดูก่อน
Advice ไง ไอ ที เอ็กซ์โป ดอท แอดไวซ์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ก็คือซื้อได้เลยตั้งแต่วันที่ หกถึงเก้า นะปอนะ กรกฎาคมนะ โอเคนะปอ
เออ ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วไม่ไปแล้ว เออเจอกันเพื่อนว่างๆก็แบบนั่งกงกันดีกว่า
อืม ไม่เป็นไร โอเคเพื่อนเจอกัน